วันนี้หวยฮานอยออกอะไรเรามาดูกัน 723 49 นะ เข้าบน เข้าวิ่ง วันนี้เข้าวิ่งนะ วันนี้เข้าวิ่ง เรามาดู ก่อนที่จะมาดู ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคุณกุ๊ก Channel หวยลาวหวยไทยด้วยนะ เรามาดูของวันพรุ่งนี้เนาะ หวยฮานอย ฮานอยวันเสาร์ วันที่ 22/5/64 นะคะทุกคน เด่น ตัวเดิมนะทุกคน 7 บนนะ เด่นล่าง 8 ล่าง 8 ล่าง อันนี้ นำไปวิ่งได้เด้อนำไปวิ่งและรูดได้ นะ ใครไม่มีลิงก์ขอลิงก์ได้นะ ขอลิงก์ได้ นำไปวิ่งรูดได้ นะ มาดูเจาะ 7 70 2 74 76 79 8 80 82 84 85 86นะ 3 ตัว นะ3 ตัวฟันตัวเดียวเลยเนาะ5 7 8นะ นี่นะ3 ตัวนะ3 ตัว3 ตัว เราจะเห็นได้ว่า อันนี้เข้าวิ่งเนาะอันนี้วันนี้เข้าวิ่ง วันนี้เข้าวิ่ง วันนี้เข้าวิ่ง วันนี้เข้าวิ่งนะ วันนี้เข้าวิ่ง นะพรุ่งนี้ ยังตามตัวเดิมอยู่นะ อาจารย์เปลี่ยนสูตรใหม่ นะยังตามตัวเดิมอยู่ คือ7แล้วก็8ล่าง นะตามตัวเดิมอยู่ นะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องคุณกุ๊ก Channel หวยลาวหวยไทยด้วยเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมี เงินทองไหลมาเทมา ทุกคนทุกคน นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ